นี่ค่ะบอกได้เลยว่าคลิปนี้จะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ คือว่าเราไปเที่ยวทะเลมาแล้วหน้านะคะ มีฝ้ามีกระมีสิวขึ้นเยอะมากๆเลย คือไปขับเจ็ตสกีเล่นน้ำทะเลตากแดดโอ้โหหลายวันมากๆ แล้วกลับมาผิวหน้าคือไหม้มากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็ได้เลื่อนผ่าน Facebook อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไปเจอตัวนี้ค่ะทุกคน
MULA Miracle White Caviar ได้ลองซื้อมาใช้เพราะว่าสารสกัดของเขาพรีเมียมมากแล้วหน้าตาก็ดูหรูหราค่ะ
และคือสิ่งแรกที่ทำค่ะรู้ไหมคะว่าคืออะไรคือกดสั่งซื้อมาเลยค่ะพอกดสั่งซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเขาเคลมว่าช่วยให้ผิวหน้านะคะปรับสมดุลและทำให้ผิวหน้ากลับมาชุ่มชื้นลดริ้วรอยลดสิวด้วยนะคะทุกคนก็เลยซื้อมาใช้ค่ะและปรากฏว่าใช้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมันเห็นผลมากๆเลยว่าผิวหน้ามันอิ่มมันฟูขึ้นนะคะถ้าไม่เชื่อนะคะไปดูผิวหน้าลูกปลาก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นวันแรกเลยค่ะ เห็นได้เลยว่าหน้าไหม้หน้าพังหน้าสิวขึ้นเห่อะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวันแรกนะคะวิธีใช้กันนะคะเขย่าขวดให้แผ่นทองคำลอยขึ้นหลังจากนั้นนะคะ วอร์มบนฝ่ามืออุ่นๆนะคะ ให้สารสกัดแตกตัวนะคะ ทองคำหน้าแตกตัวแล้วก็กดลงผิวหน้าอย่างอ่อนโยนค่ะทุกคน นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่านี่วันที่สามแล้วนะคะ สารสกัดของเขานะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวแต่ที่เด่นๆเลยนะคะ จะมีไข่ปลาคาเวียร์สีขาว ทองคำบริสุทธิ์ขนาดไมโครที่หุ้มด้วยนะคะ โจโจบาเอสเตอร์นะคะ และสารสกัดจากแลคโตสนะคะ รวมไปถึงสารสกัดจากกลุ่ม whitening นะคะ เช่นวิตามิน บี นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็วันที่ห้าแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าผิวหน้าดีขึ้นมากๆ ผิวหน้าแข็งแรงและที่สำคัญนะคะ ผิวหน้าคือบอกได้เลยว่ากลับมาดูอิ่มดูฟูเลยล่ะค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็ใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะกลิ่นหอมอ่อนแบบมากๆเลยนะคะ แบบออร์แกนิกใครที่แพ้น้ำหอมตัวนี้ใช้ได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนี่คือใช้ได้เลยนะคะ
เห็นไหมคะบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่แพคเกจจิ้งที่ดูหรูหราแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยผิวหน้ากลับมาดีได้อย่างแบบดีจริงๆอ่ะทุกคนคือแบบกอบกู้ผิวหน้าชีวิตนี้เหมือนโดนป้ายยาว่าฉันจะต้องใช้ตัวนี้และโชคดีมากๆที่เจอนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวหน้าดีๆแบบลูกปลาหรือประสบปัญหาผิวหน้าแบบว่าไปเที่ยวทะเลมาหรือมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำลูกปลาแนะนำตัวนี้เลยค่ะตอบโจทย์สุดๆไปเลย